หลวงปู่ศุข เกสโร หรือพระครูวิมลคุณากร แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ท่านเป็นพระอาจารย์ที่เคารพนับถือของพลเรือเอก บรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งกองทัพเรือ หลวงปู่ศุข ท่านเป็นพระอภิญญาที่ทรงบารมีธรรม และทรงคุณวิเศษในเวทวิทยา ซึ่งยากที่จะหาผู้ใดเทียบได้ ในตลอดทั้งชีวิตการครองสมณเพศ เชื่อได้ว่าหลวงปู่ศุข มีประสบการณ์เผชิญกับวิญญาณมาไม่น้อย เพียงแต่ท่านไม่ได้เปิดเผยให้ผู้ใดได้รับรู้ นอกจากเรื่องของผีสมภารวัดร้าง ที่นายยอดสุขทอง ผู้เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่ท่านได้รับฟังมา แล้วนำมาเล่าต่อ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อครั้งที่หลวงปู่ศุข ท่านได้ออกเดินทางธุดงค์ไปยังวัดพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี หลังจากที่ท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมรอยพระพุทธบาทจนเป็นที่พอใจแล้ว ท่านก็รีบออกเดินทางกลับ เพราะกลัวว่าจะมืดค่ำเสียก่อน แต่ในช่วงเวลานั้นก็เป็นเวลาบ่ายคล้อยมากแล้ว เมื่อหลวงปู่ท่านเดินทางออกมาได้เพียงไม่นาน เวลาก็ล่วงเข้าสู่ช่วงเย็น หลวงปู่ศุขจึงลองมองหาสถานที่สำหรับใช้แวะพักปักกลดในค่ำคืนนี้ และท่านก็ได้มาเจอกับวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากเขตชุมชนมากนัก เมื่อหลวงปู่พิจารณาดูวัดร้างแห่งนี้ ก็เห็นว่าน่าจะพออาศัยเป็นสถานที่พักได้ในค่ำคืนนี้ ท่านจึงเดินเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์แห่งนั้น บริเวณทั่วไปของวัดร้างเงียบสงัด มีโบสถ์ ศาลาการเปลี่ยน และกุฏิพระครบถ้วนสมบูรณ์ เพียงแต่ไม่มีพระเณรจำพรรษาคอยดูแลรักษา และทำนุบำรุงเสนาสนะต่างๆ ดังนั้น ศาสนสถานโดยทั่วไปของวัดจึงชำรุดทรุดโทรมผุพัง เป็นที่น่าสังเวช หลวงปู่ศุขรู้สึกแปลกใจปนสงสัย เพราะวัดนี้ไม่ควรจะปล่อยร้างวังเวงเช่นนี้ เพราะเมื่อสังเกตจากที่ตั้งของวัด ก็อยู่ในทำเลพื้นที่ที่เหมาะสม ไม่ไกลไม่ไกลจากหมู่บ้านชุมชนเท่าไหร่